สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ก็ ศูนย์เจ็ดสามสิบสอง นาทีนะครับ อ่ะ เล่นลูกกิ้งเหมือนเดิมครับ หลังจากวอร์มร่างกายออกกำลังกายทุกท่วงท่า เสร็จเรียบร้อยก็จะเล่นตบสุดท้ายด้วยการเล่นลูกกิ้งครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกกิ้งล้อใหญ่ล้อเล็กก็แล้วแต่นะครับ บางคนถนัดล้อใหญ่ บางคนถนัดล้อเล็กนะครับ ผมว่าไม่ว่าจะเล่น ลูกกิ้งแบบไหนก็ดีเหมือนกันหมดนะครับ ออกกำลังกายท่วงท่าใดก็ได้สุขภาพที่ดีเช่นกันครับ เพียงแต่ว่าเรามีเวลาออกหรือเปล่า เราอยากจะออกกำลังกายหรือไม่ เราอยากจะเล่นหรือไม่ ก็แค่นั้นเองครับ แต่เกิดว่าเราขยันเล่นเล่นให้เป็นประจำเล่นอย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสุขภาพของเราจะดีแน่นอนครับ มาครับเริ่มครับ วันนี้ผมจะเล่นล้อเล็กนะครับ ท่ายืนนะครับ เริ่มครับ เล่นเนี่ย ไม่ต้องเล่นหลายครั้ง ในยกนั้นๆเล่นได้สองสามครั้ง ก็ไม่เป็นไร เน้นเก่งไว้สักระยะหนึ่ง ก็ได้ประสิทธิภาพที่ดี โดนกล้ามเนื้อหน้าท้องตรงๆครับเก่งเข้าไว้ครับส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่แข็งแรงก็เก่งได้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเลยครับผมเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมถ้าทำได้นะครับทำเท่าที่เราทำได้นะครับทำเท่าที่เราทำไหวนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเกิดเราทำแบบวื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 บ มันจะทำให้เรา บางครั้งเนี่ยกล้ามเนื้อของเราเนี่ย ยังไม่ได้คลายตัวนะครับ มันจะเกิดการ เอ่อปั้นได้ เกิดการ คล้ายๆเหมือนตะคริวกินหรือเปล่าครับประมาณนั้นครับถ้าทำเร็วๆนะครับ ให้สักระยะหนึ่งแล้วก็ดันออกไป ให้กล้ามเนื้อเราคลายตัวยืดหยุ่นนะครับแต่ที่ทางนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ถนัดแหละครับใครถนัดอย่างไรก็ใส่เลยอัดเลยครับผมแต่ในส่วนตัวผมจะประมาณนั้นครับผม นะครับ ก็สักระยะหนึ่งนะครับ ได้เหนื่อยครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ